วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาตากแดดกันครับอาบแดด
สวัสดีครับสวัสดีครับอืมไม่ใช่เพื่อนแล้ว
เรามานั่งสมาธิ
อะไร
ออร่า
เบรกก่อนได้ไหมอะหินเข้ารองเท้า
อันดับแรกเราต้องหาก่อนว่า หมอบีมถ่าย
อย่าเพิ่ง
ใช่ว่าหมอบีมถ่ายอยู่โน่น
คือหมอบีมจะรู้ไหมว่ามี FC เยอะขนาดนี้
ปอยเสียง
โอ้ย FC หมอ
อ๋อปอยเสียง
สวัสดีอ๋อเพื่อนไปละ
ไปเฟิร์น
อืมอุ้ยเราเข้า
ไม่ทุกคน เราเข้าแล้วเราต้องพูดแบบ อ๋อเจ้า ใช่
เราเราจะแบบเฮ้ยเรามาทำอันนั้นมาทำวิจัยประวัติศาสตร์แล้วเราก็เข้าไป
ไม่อยากได้รูป
ได้ร่ม
มีป้าอยู่ตรงในรูข้างในฉัน
หรือว่าเราต้องไปเอาตั๋วปะ
ไปเอาตั๋วก่อนไหมค่อยเอามา
ไป